GoodDay Station สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษสาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ สวัสดีค่ะ GoodDay Station Podcast ตอนพิเศษกับสาระความรู้ความหลากหลายทางชีวภาพ ศิลปะวัฒนธรรม และสวนนานาชาติภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึง อี พี ที่ แปดสิบแปด กันแล้วนะคะ กับเรื่องของสวนนานาชาติในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ในชื่อตอนว่า แอวสวนฮิวใจสไตล์ญี่ปุ่น พบกับดิฉัน นางสาวชวิสาสันทนอมค่ะ ใน อี พี ที่แล้ว เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคนคงได้อิ่มเอมไปกับสาระความรู้ของประเทศมาเลเซียกันแบบจุใจแล้วนะคะ ทั้งเรื่องศิลปะเอ่ย บ้านสไตล์มาเลเอ่ย หัตถกรรมจักสานและข้อมูลต่างๆเนี่ย เรียกได้ว่าไปมาเลเซียได้แบบสบายใจไม่ต้องจ้างไกด์นำเที่ยวกันเลยทีเดียวค่ะ <laughs> ล้อเล่นขำๆกันก่อนเข้าเนื้อหานะคะ สำหรับในวันนี้ก็บินมาโซนเอเชียตะวันออกกันบ้างนะคะ กับประเทศที่เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหูกันอยู่อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ สำหรับประเทศที่ทุกคนจะได้ landing ในวันนี้นั่นก็คือญี่ปุ่นนั่นเอง ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีวัฒนธรรม มีประเพณี มีศิลปะ มีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์เนาะ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการแช่ออนเซ็น การสวมชุดกิโมโน การดื่มชา ศิลปะการต่อสู้ อะไรต่างๆ รวมไปถึงการจัดสวนด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าในแต่ละด้านเนี่ยก็ล้วนเป็นอะไรที่แบบมีเอกลักษณ์มากๆ มีความเฉพาะตัวสูงเลยนะคะของญี่ปุ่นค่ะ ตรงส่วนนี้เองเนี่ยก็ทำให้ผู้คนทั่วโลกนะคะ สนใจในประเทศญี่ปุ่นเอามากๆเลยล่ะค่ะ แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยค่ะ นั่นก็คือสวนญี่ปุ่นนั่นเอง แต่ยังไงคะ จะบินไปญี่ปุ่นเพื่อไปดูการจัดสวนก็ยังไงอยู่เนาะ ไหนจะแบบสถานการณ์โควิด สิบเก้า เอ่ยอะไรเอ่ย ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าวีซ่า ค่าที่พักนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ย อืม มันก็หลายสิ่งหลายอย่าง งบก็บานปลายมากเลยล่ะค่ะ แต่ว่านี่ไง พูดมาถึงขนาดนี้แล้ว แปลว่าไงคะ แน่นอนค่ะว่าเรามีทางเลือกทางที่สองมาให้คุณผู้ฟังได้ไปสัมผัสกัน ได้ไปรับบรรยากาศเหมือนกับได้อยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะคะ ที่นั่นก็คืออุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่นั่นเอง สวนญี่ปุ่นของอุทยานหลวงราชพฤกษ์เนี่ย มีชื่อว่าสวนแห่งความโชคดี การออกแบบสวนเนี่ยจะเป็นการจำลองหุบเขาหมอคิริธานิเกาะคาเมชิมะนะคะ ซึ่งก็คือเกาะเต่านั่นเอง เป็นสัญลักษณ์แห่งอายุวัฒนะ และอีกเกาะหนึ่งนั่นก็คือเกาะซูรุชิมะ หรือเกาะนกกระเรียนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภ เรียกได้ว่ามาเที่ยวที่นี่ทีนึงเนี่ยก็คือจะได้ทั้งโชคลาภได้ทั้งความอายุยืนกลับไปเป็นออร่าประดับบารมีกันเลยทีเดียวนะคะ ก็อะไรมันจะปังได้ขนาดนั้นคะเนี่ย ในสวนเนี่ยก็ยังมีการแบบจัดแสดงภาพเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยนะ ใจกลางของสวนเนี่ยจะเป็นสระน้ำที่มีบัวโอกาฮาสุ เป็นบัวพันไม้หายากมากที่ถูกค้นพบในจังหวัดชิบะเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยถูกจัดแสดงไว้เพียงสองแห่งก็คือที่พระราชวังอิมพีเรียลและมหาวิทยาลัยโตเกียว แต่แต่แต่ตอนนี้คือยังไงคะ เราสามารถหาดูได้ที่ประเทศไทยแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าทางอุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้นำรากบัวโอกาฮาสุเนี่ยจากญี่ปุ่นมาจำนวน สี่สิบ ต้น มาปลูกลงภายในสวนแห่งนี้แล้วนะคะ ใครที่อยากจะชมความสวยงามของดอกบัวพันธุ์นี้ก็สามารถไปหาดูได้ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์กันเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าสวนที่นี่เนี่ยเขาสวยจริงๆนะทุกคน อีกทางพื้นที่ของอุทยานเนี่ยเขากว้างขวางทำให้คุณแบบหากเหนื่อยหรือว่าเครียดจากสังคมการทำงานอะไรเงี้ยก็ลองหาเวลาให้กับตัวเองนะคะ ได้มาเดินเล่นนั่งชิลมาชมสวน ให้ความสวยงามของดอกไม้ของบรรยากาศของสถานที่รอบๆเนี่ยได้ฮีลใจคุณกันค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับเนื้อหาของสวนนานาชาติญี่ปุ่นของเรา แต่ว่าขึ้นชื่อว่าสวนนานาชาติแล้วเนี่ยแน่นอนค่ะว่าเรื่องราวของเรายังไม่จบแค่ที่ญี่ปุ่นแน่นอนค่ะ ยังมีเรื่องราวของอีกหลายประเทศเลยนะคะที่ให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันต่อ ส่วน อี พี หน้าเครื่องบินจะไป landing ที่ไหนนั้นก็ต้องรอติดตามนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา อย่างอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ที่ให้ความรู้และเนื้อหาสาระรวมถึงข้อมูลดีๆต่างๆให้เราได้นำมาบอกเล่าให้กับคุณผู้ฟังในวันนี้ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะติดตามความสนุกความรู้ของเนื้อหาตอนอื่นๆสามารถย้อนไปฟังได้ที่ YouTube GoodDay Station TikTok at GoodDay Station และ Spotify GoodDay Station ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย